สร้างรายได้จากเนื้อหอย
กินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันจ้า
เปิดค่าการมองเห็น
กินเบิร์ดบ่ก๋วยเตี๋ยว ลุก เบิร์ดบ่
เอาอีกเอาอีก
แซ่บ
หลายตัว
เดี๋ยวป๊อกป๊อก เที่ยงวัน
นึกอยากมั่ง
เดี๋ยวป๊อกป๊อกมาขาย วันนี้กับข้าวก็มี นึ่งปลาอย่างดีแต่ว่าไม่กิน กินก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวกำลังไป
ยัง เยอะแล้ว
มีเหลือง
เอาไปไปดิ เออไปเอาน้ำมันอยู่ไหนน้ำเอา
เก็บน้ำลาย
เอาหยังก็ไปเอา เอฟซีก็ไปเอาแต่แม่ยังย่อยยังย่อยอยู่เอาผักเหรอ มันต้องคือหลายสมือคือโจ๊กไว้ไว้
เอาผักไปให้
แล้วเรียกไปต้นไม้น่ะ
ยัง
ต้นไม้เรียกไป
ยายอ่ะ
กินยังต่อไปนี่
คุณ
เฮ้ย กินยัง
นี่มันได้ ยัง
งาวอ่ะ
บอกไปเรื่อยเลยเดี๋ยว เรื่อยนี่ไม่อยู่
ไอ้สี
ผู้ใดบอก
หมูโอ้ย
มีอะไรไม่อยู่ มีอะไรวะ
เอ้า ไอ้แก้ว ยาหยี
แล้วขนมในกระเป๋าไพ่ไม่ควรกินนะ
ยัง
ขนมกินเอามาในกระเป๋าไพ่
หัวรู้
เนี่ยมันประจำตัวดีเลยวะ ผมบอกคุณตบดิ
ยัง
มันคนยังไรวะ
ยอนจ้า
เอาประจำตัว
ฮะ นี่อะไร
เด็กดื้อ
ยัง
จัดการลูก
โอ้ย ใช่แล้ว
จัดระบบ
ผู้หนึ่ง
เออ
นี้
ยังไม่ได้น
เดี๋ยวกันหนูเมย์พาเพลินนะจ๊ะ
ำตาย
ได้
เออ
ไปไปเห็น
เที่ยงวันอังคาร
เจ้าระวังเด้อค่ะอันนี้
กูว่า
คอย
หนีไปวัด
ดีวะ
ต้องไปนั่งไหม
ไม่ได้
นั่งหมู
เทอะไรเนี่ย
แมง
เทว่าเทของหลบแมนเนี่ย
คอย มา
ฮะ
จะ
ผู้ใดสิไป
ถอย
เออ
ผู้ใดสิไปกระชากคน
ไอ้เนี่ย
ไปซอย
เออ
วิซอย
จะต้องถอย
อืมเฮ้ย
โอ้ยจะไปวันนั้นมันจะไปกินข้าวหรอกป่ะ
ไปบอกไปเรื่อยเลยมึงเขากระชากหัวเลยว่าตัวทองเว้ย
ดูหาเจ้าเลย
โอ้ยอะไรเนี่ย
ยืนสูงปานนั้นผู้ใดไปเก็บ
โอ้ย
กันกระชากคนหัวมึงได้อยู่
แม่ก็จะถอย
ไม่มาซอยบ่
เออ
บอกไปเลยเลย
แม่มันถอย
เฮ้ย
ไม่กินผักป่ะ
งอน
ขึ้นถังเนี่ย
หาตัวซอยเอา
กระโดดขึ้นถัง
ซอยยังบ่ได้ขากันซ้ำเขาไปซอยยัง
กระโดดขึ้นถังได้เลย
เฮ้ยยืนมึงเลยวะ
ตัวน้อย
เออ
มึงงานมึงเสือเลย
เออ
กระโดดมาเที่ยวขึ้นถังไวเลยแม่น้อย
เฮีย ยม
บ่ไหวเลย
เออ
อืม
นี่ไง
อืม
คือมันหนี
เออ
ยำ
ไม่อะไรดีเลยวะ
เออ
กระโดดอันแต่น้อยกระโดดมาเที่ยวขึ้นถังไวปันลิงเนี่ย
ลิง
เด็กดื้อไอ้ถังหนาประตูเนี่ย
ยัง
มันถึงมันไปใส่หรอ
นี่คือบ่ถีบไม่หรอ
แต่มีเรื่องกับบอกลูกแมวไปไหนไม่เห็น
มันดี
เดี๋ยวยาว
เอาบ่ได้ออกมา แม่ว่าให้ออก
ยาวยาว
อายุหัน
เพราะอันว่าอยากให้มันหัวแตกสักทีนึงมันตีเลย
ถึงนะ
เด็กอะไรดื้อมากบอกก็ไม่ได้มันมา
เดี๋ยวหรือก็ถึง
ดื้อมากเลยบอกไม่ได้เลย
กัดพ่อมันตีเขาเลย
มวย
ซัวซัวซัวเลย
เฮ้ยเราเยอะๆไปชม
บอกอะไรไม่ได้ดื้อมากเลย
ถึงนะ
กระโดดเตะเขาเลยเตะเก
มันขยันเขาแหละความจริงแต่หนีไปย่ำหนีหนีไปหาต้นมันก็พากันกินรถน้ำน้ำคว้านมันกูศูนย์แบบหาควันแล้ว ไม่เห็นแล้วไม่เห็นก็ไม่ใช่มันแล้ว จอดรถแลบลิ้นปิ้นตาผมลูกกับก้มหน้ายางไปอย่างเดียวนี่ย่าน ที่ที่รถทุกคนอีกศูนย์กันแล้วบัด
หาความแรงนี้ไว้
อยู่โรงงานนี่เก่งครับ
ศูนย์ก็
อยู่โรงงานนี่เก่ง ว่ามัน คุ้มโรงงาน
ช่วย
มันก็ตีมันถือคน
ไปรู้
คนดีๆมันตีอะไรอย่างเลยหน่อย
โอ้ยไปถีบเขาเลยไปถีบไปเลยของลงตัวเลย
ยกตีนหัวไหนท้อง
เอา
ยกตีนไหนไหนก็มีกันยังไงท้อง
เอาไปชม รถ ไปก็แก่
เดี๋ยวนานๆกินก็อร่อยเด้อ นานๆกินก็อร่อยอยู่จ้ะ มีเหลืองเส้นหมีเหลือง
ตัว
แม่ถามมา แม่ไม่สอนให้ฟัง ไปทำไปทำอะไรพี่นุ๊กไปทำกับพี่นุ๊กทำไม ไม่ได้ทำอะไรทำอย่างนี้มันวะ
เยี่ยม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาทำอย่างนี้เฉยๆมันนะมันวะ นุ๊กก็สูงเหรอไม่เอา ใจมูเด้ก็มีมูมันก็ไปทำแบบไม่รู้อะดื้อ ใช่ไอ้ดื้อน่ะถ้ามีเพื่อนมันก็ไม่ทำนะมันได้ไอ้นั่นเป็นหมูมันเลยกล้ากล้า ไล่ไอ้นั่น เอาไอ้นั่นไปเป็นหมูมันเลย
ไปแล้ว
กล้าไล่
แล้ว ไปแล้ว
มันว่ามันจะทำ
ยังไง
เรื่องหนาเรื่องหลัง
เราไม่เพื่อน
ที่ไหนมัน
ไปแล้ว ไปแล้ว
มีมันก็ทำ
ไปโยม
ใช่
เอา
บ่ได้ ซื้อไว้เอาไป
มาแผล มาแผลมันอยู่ มันยังว่าง ไม่ได้
นี่
ใช่เราไปว่าท้องเรา
นะ
นี่ ว่าจะไปยา
โอ้ โอ้ยนี่นี่พี่ไปเลย ไปหา แต่หมู
เก้า ก็เจ
ไปช้างช้างใหญ่ ช้าง
อ๋อ ก็เยอะอยู่อ่ะ
คุยกันเรื่องไหนดีว่าคุย
โอ้
แกตัวแต่
ย เยอะเยอะอยู่อ่ะ
โอ้ยใช่
เยอะอยู่อ่ะ
แรงก่อน
ก็เยอะจริง
เนี่ย พวกใหม่ก็มี
ได้แล้ว ได้แล้ว
เดี๋ยวก็หมด
นี่ นี่ไง ไอ้งู
ลมยังไงเราก็ถูกขีดินเนาะเราเอาตั้งแล้วเราเอาขีดิน
บอก ยัง หืมไอ้แก้ว
ไม่ดอกเลย ไม่ดอก
มันไม่เหนียว
ไปใช้ไว้ดอกหากมันสด
เออ
แต่มันสดนี่กัน
เป็นอย่างนั้นไง
หากมันสดก็ต้องรักหากก็ออก
นี่ไง ไอ้ก็ หลาย
นี่เฮ็ดบ่มีเฮ็ดบ่
ยัง ยัง
เฮ็ดบ่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่ได้บอกมันนี้
我要猪。
อ่ะ
呀。
อืม
โอ้น้องโอ้อยู่
หลังจากพักกันหน้าวะ
น้อง我อยู่在家。
เอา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 ให้มันเอาวะ
หัน
แซ่บ ขอบคุณค่ะ